เปิดน้ำขวด
น้ำหี โถ่ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกว่าเดี๋ยวมันก็หักไอ้เหี้ย
นุกเครียดนุกจะกินของหวาน
โถ่ไอ้สัตว์นี่มึงจะหวานถึงไหนอีหน้าหีสัตว์นรก
<laughs> น้ำอะไรอ่ะ
น้ำหี
<laughs> ไม่กิน มันหวานหรือเปล่า
ช้างเย็ดเอ้ยกูนี่
แม่นุกเครียดนะ
ช่างโคตรพ่อโคตรแม่งนี่หน้าหี
ยอด ผู้ติดตามหายอ่ะ
ก็มึงดีจัดนี่ไปไปไปมึงดีจัดไอ้เหี้ยช้างเย็ด
ละ ตูดงอนนะเนี่ย
กูด่า
น่าจับมากเลยแปะแปะ
ลุกไป
เพื่อนค่ะ
กูรำคาญมึง
นุกกี้เครียดอะค่ะยอดผู้ติดตามหายไปเกือบแสนเหลืออยู่ 2,000 กว่าคน
แล้วมึงดีจัดนี่
ดู <laughs> คุณ
ถ้ามึงดีไม่พอหรอกเขาไม่ทำหรอก
ดูสิคะกระเทยหัวฟูเลยค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นเน็ตไอดอล
เด็ดไอ้เหี้ยไอ้แตกมึงไปที่อื่นนะไอ้เหี้ย
<laughs> แม่เทพไม่สนใจไม่แคร์เรื่องที่นุกกำลังประสบเลยค่ะนุกโดดเดี่ยวอ่ะ
ทางว่ะ โดดเดี่ยวช่างโคตรพ่อโคตรแม่งกูจะ จัดของขายของทำของอยู่
นุกอยู่คนเดียวอ่ะ เพื่อนหายไป158,000แม่ไม่กวาดลง
กูอยู่คนเดียวชีวิตคนเดียวกูเลี้ยงพวกมึงมาจนโตชีวิตกูไม่เห็นหายไม่สูญหายไปไหน
อุ้ย
มันก็อยู่ค้ำฟ้าด่าอยู่นี่
สาธุ สาธุค่ะเพื่อนๆเป็นคำสอนที่ดีมากทำให้นุกกี้มีกำลังใจอะค่ะเพื่อนๆ
เหี้ย กำลังหีนี่
<laughs> ภาษาเทพภาษารักนะคะอย่าถือสานะคะแล้วก็พวกโลกสวยก็อย่าเข้ามายุ่งนะคะยังไงที่ไม่ชอบก็ออกไปใครที่ยังรักและยังรู้สึกว่าเข้าใจในครอบครัวเราแล้วยังชื่นชอบก็ติดตามนะเพราะว่าเครียดเรื่องเนี้ยมากๆเลยอ่ะมันเซนซิทีฟอ่ะ แม่งอยากจะรู้อยากจะรู้มันเกลียดตุ๊ดเหรอวะกูไปเยี่ยวรถหม้อหุงข้าวมันหรือไงอ่ะ
โอ้ยใครว่าลูกกูตุ๊ดอีเนี่ยผู้หญิงทั้งแท่ง แท่งโผล่ออกมาเป็นศอกเลย สันดานใครว่าลูกกูตุ๊ด กูด่าไม่รับญาติเลย
แม่นะฝากซิพูดอะไรให้กับเพื่อนๆชาว
โอ้ย
Socialcam ที่เขาหายไปให้กลับมาติดตามเราหน่อย
อ๋อหายไปไม่ต้องโกรธลูกเพราะอีตัวเหี้ยเนี่ยมันเดี๋ยวมันสร้างขึ้นมาได้ไม่นานหรอกเกินรอหรอก เชื่อแม่เถอะลูก
<laughs> แม่บอก
เพราะกระเทยออกเป็น รุ่นรุ่นอย่างเงี้ย
<laughs> แม่พอเลยไม่ต้องนี่เลยเนาะอ่ะยังไงก็ ฝากติดตามแม่เทพกับนุกกี้วิดีโอใช้ฝันนะ
อ๋อยังไงก็ฝากอย่าลืมฝากติดตามแม่ด้วยนะลูกนะดูตลกรู้ไม่ตลกก็บอกแม่ด้วยแล้วแม่จะตลกแทน
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะรักแม่กอดหน่อย
ผู้ติดตามหายนะคะ ยังไงก็ช่วยกลับมากดติดตาม follow Nookkie Pretty กะเทยช่างฝันเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ